สวัสดีครับ สมาชิกนะครับ FC นะครับ บ้านสวนแพะ Channal นะครับ วันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 12 12 13 สินะครับ วันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคมนะ ที่บ้านสวนแพะของอาจารย์อนุชิต มื้อนี้นะครับ เพิ่นมาติดตามเพิ่น เพิ่นเฮ็ดต่อเติมบ้านสวนแพะเพิ่นออกมาให้สามารถรองรับการมาเยี่ยมมาเยียนเนาะ เพื่อคนฮู้จักนะครับ อยากจะมาเที่ยวเล่นบ้านสวนแพะ เพิ่นก็เลยมีการต่อเติม การต่อเติมออกมานะครับ ให้มันมีที่นั่ง แล้วก็สามารถที่จะหลบฝนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งนิดนึงเนาะ นี่ครับ เดิมที่เนี่ยก็จะมีเฉพาะแค่ส่วนนี้นะครับ ที่เป็นส่วนรับแขกนั่นนะ แล้วก็เป็นโซนห้องพักข้างในเนาะ ที่นี่มันก็ช่วงบ่ายมันแดด มันก็จะอยู่บ่ได้ ก็เลยต่อออกมาช่วงนี้ครับ เป็นต่อชานออกมาอีก เป็นต่อชานออกมา กะนี่ครับ ต่อชานออกมาแล้วก็เฮ็ดบันได นี่ ขยายออกมานี่ครับ กว้างกว่าเก่าครับ บัดทีนี้กว้างกว่าเก่า นี่ได้อครับ สิพาเข้าไปเยี่ยมชมเล็กน้อย นี่ครับ เนี่ยลึกเข้าไปเลยที่นี่ฮะ สามารถที่จะ นี่พื้นตรงนี้ก็สามารถที่จะมานั่งเล่นนี่ครับ นี่ อาจารย์อนุชิตเพิ่นมีเสื่อมีหยังมาเรียบร้อยได้บัดนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับให้นั่งนะฮะ หย่อนขาได้ นี่หย่อนขาให้เพิ่นนะที่นี่ครับ ตะกี้มีแค่ตรงนี้เองนะครับ มีแค่ตรงนี้ เพิ่นก็ต่อมาอีก ก็โซนทางนี้ก็จะเป็นบ้านพักเพิ่น ห้องพักเพิ่นเนาะนะครับ เห็นบ่ครับ เป็นห้องพักเพิ่น นี่นะฮะ อันนี้ตรงที่ว่าเพิ่นต่อออกไป ก็จากตรงนี้ไปแล้วครับนี่ ผู้ใดอยากจะมาเยี่ยมมาเยียนนะครับ เพิ่นก็เปิดรับแล้วนะครับ เปิดรับผู้ใดอยากจะมาเยี่ยมชมบ้านสวนแพะวันอาทิตย์ ก็เปิดรับนะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน มื้อนั้นติดค้างเอาไว้ ว่าจะพาเข้าไปเยี่ยมชมข้างใน ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ข้างในนะครับ เฮ็ดแล้วมันได้ผลเป็นจั่งใด แต่ว่าเห็นผู้ขมุบขมัวอยู่หั่นผู้หนึ่ง โอ้ แม่ใหญ่บุญหลาย เพิ่นมาเฮ็ดหยังบุนี่ เฮ็ดหยังยาย
โอ้ย เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนี่ล่ะ ไก่มันมาเคลียร์
โอ้
ผักเคลียร์หญ้านี่
โอ้ โอ้ โอ้
ซอยลูกซอยเต้านี่ล่ะ
โอ้ ขยันคักเนาะยายเนาะ
ขยันอยู่
โอ้ หลังจากที่ไปขโมยปลาบ้านสวนผู้จัดการ เดี๋ยวก็มายุ่งตรงนี้อีกคือเก่าอีก โอ้ ก็นี่แหละครับ
อดเฮ็ดบ่ได้
เจ้าของที่เจ้าโคตรแท้ ของแท้ <laughs> ของเพิ่นเบิดแล้วล่ะครับ เพิ่นแบ่งให้ลูกให้เต้า
ให้ลูกให้เต้า
เพิ่นก็ยังห่วงยังดูแลลูกเต้าอยู่
ขอรอมาอีกแน่
เออ นี่
นี่บ่
อันนี้เป็นโซนหญ้าข้าวโพดนี่ ปลูกรอบสองแล้วตัวนี้
สองอะมันไก่นี่
รอบสองไก่หลุดเข้าบ่
ไก่มันเข้ารอดเข้ามา
อ๋อ คักคัก
เฮ็ดบ่อีดีเติบ
เข้ามาเคลียร์เนาะ เออๆ
เฮ็ดมาง่าย
มันมีไก่นำนะ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นโซนด้านในเพิ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกผักสวนครัวต่างๆ แหละนะครับ พวกผักสวนครัว นี่นะครับ มื้อนี้ก็จะมีผลผลิตอยู่นะ ผมเบิ่งแล้วนะครับ บักกระเจี๊ยบเขียวเพิ่นนะครับ กระเจี๊ยบเขียวที่มาปลูกไว้ ใบอาจจะบ่งามปานใดดอกครับ แต่ว่ามันก็ให้ผลผลิตเนาะ มันให้หน่วย มันให้หน่วยไวนะครับ นี่ขึ้นมานี่มีหน่วยเบิดนะ ต้นน้อยๆ ก็มีหน่วยละ นี่ครับ นี่มีหน่วยละ มีหน่วยเบิด นี่ซุม นี่กลุ่มบักเขือเพิ่น แล้วต้นนี้ใหญ่แน่นี่ ต้นนี้ก็ใหญ่ นี่ครับ มีต้นเบิดนะครับ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียว เออ อันนี้ของขลังเด้นี่ ของขลังเพิ่นนะครับ ซุม ของขลังเพิ่น ซุมเพิ่นขังฮุ่งนะครับ บักฮุ่ง มะละกอ มะละกอ อันนี้ต้นบักเขือเพิ่น บักเขือเพิ่นต้นน้อยๆ หนึ่งครับ แต่ว่า นี่ ผมสิให้เบิ่งนี่ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบต้นน้อยๆ นะ แต่ว่ามีหน่วยเบิดล่ะนะครับ นี่มีหน่วยเบิด จักหน่อยก็จะเก็บได้ละครับ อันนี้ก็เป็นโซนสวนครัวเพิ่น เดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งบักเขือ บักเขือนี่ก็ออกดอกแล้ว จักหน่อยก็คงจะติดหน่วยเนาะ นี่ออกดอกแล้วเบิดนะครับ นี่ตัวที่เป็นตะวันซ่อนเนาะนี่ นะครับบักพริก นี่บักพริกบักพริกบักพริกชี้ฟ้าตัวนี้นะครับแซ่บได้ครับนี่ เฮ็ดแจ่วสดๆนี่สุดยอดเลย นะครับ อันนี้เป็น ผลผลิตเพิ่น นี่ครับของแท้เลย กระเจี๊ยบเขียวหน่วยมันเนาะ นี่หน่วยมัน ที่เพิ่นเก็บ น่าสิได้ลวก กินกับแจ่วล่ะนะครับมื้อแลงนี่ นี่ก็เป็นโซนเนาะนี่โซน โซนสวน สวนครัวสวนครัว โอ้นี่เพิ่นอนุรักษ์ บักแม็กที่นี่ผักแม็กตัวนี้เนี่ยนะครับผักเม็กผักแม็ก ผักเม็ก นี่ ผักเม็กเพิ่น นี่ก็ตอบักกอก ตอบักกอกนี่น่าจะเรียบน่าจะผ่านแล้วครับนี่ผมว่าติดเรียบร้อยแล้วล่ะตัวนี้นะ รอดละ ได้จากตอบักกอกนะครับ บักกอกหน่วย ที่เฮาเอาไปตำบักหุ่งตำบักถั่ว ตัดต้นมันลงมาก็เอาตอมันมาฝังไว้ นะ มาฝังไว้ก็ ติดนะครับพี่น้องที่เบิ่งอยู่ ถ้ามีนะครับแบบนี้ก็ ทดสอบเบิ่งได้ครับเด้อนี่ครับบ่ได้เฮ็ดหยังหลายนี่ครับฝังลงขี้ดินก็แม่นเลยเนาะ นี่ ได้ผลเลย <coughs> ผมถืออนุญาตเข้ามาสวนเพิ่นแบบวิสาสะบ่ได้ขออนุญาตเพิ่น <laughs> เดี๋ยวสิไปขออนุญาตเพิ่นก่อน <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเด้อ
ครับเอาเลยครับตามสบายผู้จัดการ
เห็น เห็นยุงอยู่ก็เลย
ตามสบาย
บ่ได้ขออนุญาตนะครับ
ครับยุงอยู่ยุงอยู่พอดีผมมา
โอ้ เฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้
เอาฮอร์โมนมาลงอีกมาหดมันอีกมันบ่งามมันบ่งาม
โอ้ ครับ
นี่ก็สิฉีด ควันไม้ฉีดควันไม้อะไล่แมลงก่อน
อ๋อครับครับ
กำลังสิเตรียมนี่ค่ำล่ะจังว่า
โอ้
เชิญเลยครับผู้จัดการเชิญเลย เชิญชมเลยครับ
ถือโอกาสมาชมครับ เห็นว่าต่อเติม บ้านพักออกมาอีก
แม่นครับต่อเติมมาอีกเพราะว่า
ครับ
มันแดดครับ
อืม
เวลาฝนตกสาดใส่บ่มีหม่องอยู่
โอ้ยหม่องอยู่
มันหลังหน่อยเลยมันคือเถิบมันสั่นโพดก็เลยต่อมาอีกต่อหลังคามาอีกให้มันกันแดดกันฝนได้
อืม
แขกไปไทยมาพอได้หลบฝนหลบ
หลบฝนหลบหยังเนาะ
หลบแดดนำแน่ครับ
โอ้
ก็เฮ็ดมาซั่นล่ะ <laughs> เฮ็ดเล่นๆ ต่อเติมไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ
อ๋อ ครับ บ่เฮ็ดเล่นนะครับ เฮ็ดคักอีหลีแล้ว ผมถ่ายมาเรียบร้อยแล้ว
เพราะบ้านมันหลังน้อยนะ ถ้าเฮ็ดดีๆ มันหลังใหญ่
หลังใหญ่เติบแล้วครับนี่ ได้มีหม่องด้านหน้าเนาะ มีชาน
พอมีชาน พอได้เซา พอได้เซามีแฮงยามออกมาเนี่ยครับ
เผื่อมีหมู่มีนั่น มี FC ช่องบ้านสวนแพะ Channel เพิ่นอยากมาเล่นมานำนี่ก็ยินดีต้อนรับเนาะ
ก็ยินดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย
อ๋อ
มาชม แต่ว่ามันอาจจะบ่หรูหรา มันอาจจะบ่ใหญ่คือทางอื่นเพิ่น เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดแบบเต็มที่คือเพิ่นน่ะนะ
ครับ ครับ
อาศัยแต่ยามมีเวลาวันหยุดจั่งออกมาเฮ็ด
วันอาทิตย์เนาะ
ครับ วันอาทิตย์
จะเน้นเป็นวันอาทิตย์
ครับ เพราะว่าก็ยังทำงานทำการอยู่
ผู้ใดว่าง
<laughs> ถ้ามีเวลาเฮ็ดแบบเบิดมื้อเบิดเว็นคือเพิ่นก็สิ
ก็สิได้คักกว่านี้อยู่
ก็สิได้ดีกว่านี้อยู่ดอก
อันนี้เป็น
เป็นงานอดิเรกก็ว่าได้ เป็นออกมาสูดอากาศ
สูดอากาศเนาะ
สวน
สวน
ครับ พอได้กินข้าวแซ่บนอนหลับ
ครับ
ครับผม แล้วก็เพื่อความสุขของเจ้าของนำนั่นล่ะ
แม่นครับ แม่นครับ มื้อนี้เฮาสิมีหยังเข้าไปตุ้มโฮมอยู่บ่
มื้อนี้ หมายผมมีอยู่เด้
มีอยู่แม่นบ่
ผมก็เก็บกระเจี๊ยบเขียวได้
โอ้
ได้
ผมเห็นแล้วว่าซั่น
ได้หลายเติบ
ครับ
กระเจี๊ยบเขียว ผมจงไปเบิ่งแตง ผู้จัดการลงไปเบิ่งแตง
บักแตงเนาะ
ไปเบิ่งแตงนำ เอาของที่เฮามีอยู่ไปลอง
เอาว่าตอนแรกนี่เนาะ เดี๋ยวตุ้มโฮมด้วยผลผลิตอยู่ในสวนนำเนาะ
ผลผลิตในสวนครับ เบิ่งมี ผมได้เขียดน้อยมัน
ได้เขียดพร้อม
ผมมาให้ยาย ให้ยายเพิ่นว่า เอามาเฮ็ดเขียดน้อยให้กินแหน่
โอ้
เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดให้กินนี่ แล้วเดี๋ยวมื้อแลง
เดี๋ยวจั่งสิให้เบิ่ง
เบิ่งมื้อแลงเนาะ
ช่วงของแม่ใหญ่บุญหลาย
แม่ใหญ่บุญหลายเพิ่นสิเฮ็ด
กับข้าวสูตรโบราณ
เขียดน้อยบ้านเฮา ผู้ใดบ่เคยกินบ่เคยเฮ็ด
กับข้าวสูตรโบราณ
ลองเบิ่งเด้อ โบราณ โบราณ ผมซื้อเขาตลาดเขาหรอก บ่ได้หาซื้อตลาดเขา
เดี๋ยวถ้าเขียดน้อยนี่ต้องไปเบิ่งผักติ๋วเด้อครับ
ต้องใส่ผักติ๋วเนาะ
ผักติ๋ว ผักติ๋ว
ผักติ๋ว
ผักติ๋วอยู่ไอ้ไร่นาสวนผู้จัดการมี
ครับ ก็อยู่สวนผู้จัดการ ลองไปเบิ่ง
เดี๋ยวสิไปเบิ่ง เอามาใส่นำกัน
ได้ครับ ครับ ครับผม
โอ้ ก็โอเคเด้ มีเขียดน้อย มีกระเจี๊ยบ
มีกระเจี๊ยบ
เนาะ กระเจี๊ยบเขียว เดี๋ยวก็เบิ่งบักแตงกวาจักหน่อยหนึ่ง
แตงกวาครับ
ว่าพอได้ตำบ่
ครับ
ถ้าได้จักสี่ห้าหน่วยก็สิ
ก็ตำได้
ก็ตำได้เนาะ
ก็ตำได้ ก็ตำได้ มันบ่งามปานใดดอก ผมเบิ่งแล้วก็บ่งามปานใด
มันไร้สาร ไร้สาร
ไร้สารครับ ใบก็มีแต่แมงกิน กินใบเต็มหนึ่ง
ปลูกช่วงนี้ก็จะมีปัญหานิดนึง
มีปัญหาอยู่มีปัญหา
นะครับ หม่องใดก็เป็นอยู่
ครับ
เนาะ แต่ว่าขอให้มันได้ผลผลิตก็โอเคแล้วเนาะครับเนาะผมว่า
ครับแต่ออกมีหน่วยมา เหลือจากแมลงก็มันเฮากินที่นี่
ครับ ครับ ครับ
ก็บ่ได้หวังหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้ค้าขายก็บ่ได้คิดหยังหลายหรอก
ได้ครับ ได้ครับ อาจารย์เชิญตามสบายเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบิ่งไอ้บักแตงกวาก่อนเนาะ
ครับผม เชิญครับ
ครับ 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 ไปเบิ่งบักแตงกวาเฮาว่าทินให้อาจารย์เพิ่น ฉีดพ่นอันนี้เพิ่น พวกฮอร์โมน พวกน้ำส้มควันไม้ แม่ใหญ่บุญหลายลาวก็ย่างเลาะอยู่แถวนี้แหละ ไปเอาแม่ใหญ่ ไปเก็บบักแตงกวาปะ ไป พุ้น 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 พุ้น
เพิ่นฮ้อนเก็บ
เก็บ เก็บ เก็บเลย เก็บเลย สวนเฮาเบิดนั่นละ นี่ต้นนี่ นี่ก็ได้แล้วนี่ นี่นะ อันต้นหนึ่ง แม่บุญหลายลาวสิพาเก็บบักแตงกวาของ
โอ้ย จะมันหน่วยหลาย
เห็นบ่ นู่น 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 อยู่ทางทิศตะวันตก นี่ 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 นั่น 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 เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อ พี่ ฟังพี่ ฟังพี่
นี่บ่
เออ
โอ้
นี่เด้
สวยงาม
ได้แล้ว ได้แล้ว เพราะว่าไว้ดนกว่านี้มันสิแก่
แก่เนี่ย
เออ มันสิแก่ เอา ได้แล้วหน่วยหนึ่ง
เพิ่นเก็บเอา
พุ่น พุ่น ยัง ยัง ยัง
เขาสิว่าบ่
บ่ว่า บ่ว่า ขออนุญาตเพิ่นแล้ว สิได้ตำบ่มื้อแลง เป็นตาได้ตำบ่ เบิ่งกันดู มีบ่
ปูดที่จักเขาเด้อ
ใบมันก็สิมีอันนี้แน่อยู่
มันยาบ่พอมันก็บ่
เออ มันเฮาธรรมชาติ อู้ หน่วยหนึ่ง เออ เออ
มันต้องฉีดยา
นั่น หน่วยหนึ่ง
บ่ฉีดมันบ่ไหว
เออ ไอ้สองล่ะ อ้าว สองหน่วยล่ะ อีกบ่
หน่วยก็บ่งอแง่ๆ นั่นล่ะ
บ่ได้เต็มที่ดอก
ปลูกตามธรรมชาติเด่นไปซั่นน่ะ
ธรรมชาติ ธรรมชาติ มันจั่งบ่มีสารพิษตัวล่ะ ก็กิน เฮาก็กินสำบายใจ มีบ่ต้นใหญ่
ๆ ดินปลูกหัวไปมาทุ่งมานาก็เบิ่ง อากาศพร้อม
เห็น มันก็พอได้ อันนี้ โอ้ นั่นนี่หน่วยบักใหญ่นี่ นั่นๆๆๆ เห็นบ่ เออ ฮะ
หัวโขลจะตำ
ได้ เออ สามหน่วยล่ะ มีอีกบ่
หน่วยงาม คือเขาเปลี่ยนดินก็ดี เดี๋ยวมึงอันมันหดตัวงอตัวแง่นี่ นี่ไง สามหน่วยนี่ไง
มีหน่วยอยู่เนาะ แต่ว่ามันหันบ่ได้ใหญ่ บ่ทันได้ใหญ่คัก
ยังบ่น่าหน่อย
แต่ละบ่ สี่แล้วบ่ เออ สี่หน่วย สี่หน่วย เออ ได้สี่หน่วย พี่อีก ยาย อีกหน่วยหนึ่ง
ใหญ่
พุ้น ใหญ่เติบ ใหญ่เติบ นั่นน่ะ ต้นที่สาม กอที่สาม หนึ่ง สอง สาม พุ้น นั่น อันนี้ อู้ หน่วยใหญ่ อู้ ตัวนี้คือ เต็มที่ เต็มที่ บักแตงกวานี่ ถ้าบ่เบิ่งคักๆ บ่เห็นเด้ โอ้ สุดยอด หน่วยนี้ถือว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์เลยนี่ เอา ตำแล้วมื้อแลง เดี๋ยวผู้จัดการสิตำให้กินเนี่ย นู่นหน่วยหนึ่ง นั่น ยาย เห็นบ่ นู่น
นี่
เออ นู่น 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 อยู่เทิงๆ เออ ได้แล้วล่ะ เฮาไว้ดนมันสิแก่
แก่เนี่ย
แก่มันสิหยาบบ่แซ่บเด้ บัดทีนี้
ลงมายังก็ มันคือบ่ขึ้น
ดันเข้าไป
ขึ้นค่ะ คือยังบ่ขึ้น
พอแล้วนี่มื้อนี้ได้โอเคเด้นี่ ได้ตำแล้วเด้นี่ มื้อแลงก็เดี๋ยวตำบักแตง ได้เมนูจากบ้านสวนแพะเพิ่นแล้ว บ้านสวนแพะ บ้านสวนแพะ งวดก่อนเก็บฝั่งนี่ มันก็เลยเบิด เออ เอา
คือ
ได้จักหน่วยเบิ่ง ใส่เบิ่ง รวม หกหน่วย รวม หน่วย <laughs> นี้ใหญ่กว่าหมู่
นี่คือ
หน่วยนี้ใหญ่กว่าหมู่ คือ
ที่จ้าอยู่บ่
ไปล้างน้ำอ่อนจักหน่อย เพิ่นมีฮอร์โมนอยู่ มีฮอร์โมนอยู่
มีฮอร์โมน
มื้อแลงได้เขียดเด้ ยาย เฮ็ดเมนูหยังมื้อแลง
เอาหัวสิงไคให้แน่
หัวสิงไคนำบ่ เอา หัวสิงไคเฮ็ดหยัง สิเฮ็ดหยัง เมนูหยังเขียดนี่
ไปต้มเขียดน้อย
ต้มเขียดน้อย ใส่ใบหยัง
ใส่ใบติ้ว
ใบติ้วเอาอยู่บ่ เอาเนาะ เอาใบติ้วนำ
ต้นน้อยใหญ่อยู่ต้นน่ะ
หน่วยใหญ่
เออ
ต้นน้อยเราบ่ได้ออกมา หน่วยใหญ่ บ่ได้ไป
ใส่บ่อีหยัง
บ่ทันผลมีพิษหรอก
ก็แสดงว่าตอนแลงสิเป็น
คือว่าให้ร้านปลูก ที่ให้ร้านปลูก ปลูกรอด
ผมเห็นต้นหนึ่งอยู่เด้ ผมว่าแม่นคุ้นๆ อยู่เด้
ต้นหยังครับ
นั่นแหล้ว นั่นๆ
ต้น
เออ บักกูดเนี่ย
ต้นบักกูดบ่
บักกูดนี่แหละ ผมว่าคุ้นอยู่เด้
ต้นบักกูด
มาแต่ไสคือ
มาแต่ของผู้จัดการ
<laughs>
ผู้จัดการปลูกถิ่นปลูกขว้าง
โอ้
ปลูกใส่กระถางไว้ มันบ่ใหญ่จักเทื่อ
เออ
ปลูกบ่ใหญ่จักเทื่อ
ครับ
ผมมีต้นศาสตร์นั่น
เอาบ่ สิเฮ็ดเลยบ่ อ๋อ เมือก่อนแม่นบ่ ได้ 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 โอ้ นี่เนาะ โอ้ นี่ นี่ โอ้ มาจากไร่นาสวนผู้จัดการ
แต่ก่อนนี่
ปีชาเด้นี่ ตะกี้เป็นแนวใดคือ
แต่ก่อนนี่ โอ้ แห้ง ใบน้อย ก้านก็แห้ง มีแต่สิเอาไปเฮ็ดฟืน แต่ก่อนว่าสิเอาไปเฮ็ดฟืน
เออ โอ้ ต้นมะกรูดครับ ต้นมะกรูด
ก็เลย
เออ อาจารย์เพิ่นไปเห็น
ก็เลยดีตัวนั่น
เออ ผมเอาไว้อยู่ในอันกระถาง
ปลูกกระถางมันบ่ใหญ่
อยู่ในกระถางไอ้เซรามิก มันก็บ่ใหญ่ มันก็ แต่ว่าก็บ่ตาย แต่ว่าบ่ใหญ่ เออ ว่าปลูกว่ามันเหมือนกับสตาฟเพิ่นไว้ <laughs> มาอยู่นี่ก็สดชื่นขึ้นแล้วนี่ เขียวขึ้นเลยนี่ รอดแล้วนะครับ มีบักกูดแล้วสบายแล้วทีนี้ นี่ได้มาตรฐาน เดี๋ยวสิหักหัวสิงไคให้แม่ใหญ่บุญหลายเพิ่นไป เพิ่นสิแกงเขียดน้อย แล้วก็ไปเอาผักติ้ว ผักติ้วอยู่นี่ยังบ่มีเนาะครับเนาะ
ยังครับ ยัง
เหลืออยู่ผักติ้ว
กำลังหาอยู่ครับ
อยู่ไร่นาสวนผู้จัดการ เลยขึ้นไปจากนี้ก็มีผักติ้ว เดี๋ยวก็สิเก็บไปให้เพิ่น นี่ก็ได้พอสมควรนะครับ นี่ได้พอสมควรเลย มื้อนี้ก็ถือว่า บักพริก บักพริกเอาบ่ บักพริก บักพริกยังบ่ทันมีเมนูหยังเนาะ บักพริกเนาะ บักพริกยังบ่ทันได้สุก บักพริกยังขาวๆ อยู่ บักพริกยังขาวๆ อยู่ น้องแพะก็ขึ้นคอกเรียบร้อยเบิดล่ะนะครับ น้องแพะขึ้นคอกเบิด น้องแพะขึ้นคอกแล้ว นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมช่วงวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ออกมาเฮ็ดสวนนะครับ เดิมก็เป็นนาทั้งเบิดนั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นนาก็คือถ้าจะปลูกต้นหมอกต้นไม้มันก็บ่ได้ ก็ต้องมีการปรับพื้นที่ให้เป็นสวนนำส่วนหนึ่ง ก็มีนาส่วนหนึ่งเนาะ นาก็จะได้เฮ็ดช่วงหน้าฝนนะครับ เพิ่นเฮ็ดนาเอาไว้กินนำ ยามนี้นะครับ ก็ได้เฮ็ดสวนมาที่นี่ มันก็จะเป็นไร่นาสวนผสมไปครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมของเพิ่น ก็ผมมาเบิ่งอยู่เรื่อยๆ ก็ดีขึ้นตลอดแล้วของเพิ่นนะครับ มีผลผลิตขึ้นมาทุกๆ ปี ดีขึ้นเรื่อยๆ อ้าว แม่ใหญ่บุญหลายแล้วเอาหัวสิงไคล่ะนะครับ ตะกี้หัวสิงไคก็ซื้อกินเด้ บ่มีดอกนี่ แม่นบ่ล่ะ หัวสิงไคซื้อกินเด้นี่ โอ้ นี่ฝีมือปลูกของไผนอนี่เนาะ ปลูกหัวสิงไคงามคักเด้
ของแม่บ้าน
โอ้ ครับ แม่บ้านของอาจารย์เพิ่นปลูกหัวสิงไคดกคัก มีแต่เหง้าใหญ่ๆ มีแต่เหง้าใหญ่ๆ เลย นี่ พอบ่มากิน ผักติ้วเอาจั่งใดผักติ้ว สิแวะเข้าไปเอาหรือสิเอาขึ้นไปให้
ก็สิไปแวะเมือเว้นอยู่บ่
จักหน่อยพุ้นแหล้ว เพราะว่าค่ำจักหน่อยก็สิขึ้นไปแวะเบิ่งทางพุ้นนิดนึง
อยู่ค่ำแล้วก็บ่ทันข่อยเด้
เออ เดี๋ยวสิเก็บไปให้เนาะ เดี๋ยวสิเก็บไปให้ ผักติ้ว ผักติ้ว ผักติ้ว
อยู่ค่ำอย่าอยู่เดิก
บ่เดิกดอก
เอาฝาเอาขึ้นเด้อ กันไก่
ครับ สำหรับ EP นี้เนาะนะครับ EP เยี่ยมชมบ้านสวนแพะเพิ่นนะครับ พาเบิ่งบ้านสวนเพิ่นที่เพิ่นต่อเติมออกมานะครับ ต่อเติมออกมามีหม่องที่อยู่ หม่องพัก หม่องเซาแล้วครับ นี่ โดยเฉพาะน้องมียู มีหม่องเล่นละ ตะกี้บ่มีหม่องให้อยู่ ตอนนี้มีหม่องอยู่ละ น้องมียูก็ขึ้นไป เอาไปขังไว้เทิงนี้ได้ละนี่ <laughs> ก็มีที่อยู่เพิ่มเติม น้องมียูจ๋า ไหนจ๊ะ น้องขึ้นอยู่หรือเปล่าคะ ไหน โอ้ ครับ ถ่ายแล้ว น้องมานี่ถ่ายแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม 2565 บ้านสวนแพะ มื้อนี้เนาะครับเนาะ เป็นกิจกรรม โอ้ย น้องมณีก็ย่างเลาะบ่เข้าคอกนำแม่แล้วนะครับ น้องมณีคนงาม ยังบ่คุ้นคนปานใด ยังบ่คุ้นคนนะครับ ยังตื่นคนอยู่ ยังย้านอยู่ครับ น้องมณี น้องมณีนะ บรรยากาศยามแลงๆ นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงประมาณ 5 โมง 55 นาที บ้านสวนแพะ Channal นะครับ มื้อนี้กะผู้จัดการปรีชาชาญนะครับ ได้มารายงานนะครับ มาถ่ายทอดกิจกรรมในบ้านสวนแพะของอาจารย์อนุชิต ให้เบิ่งให้ชมกันเนาะครับเนาะ เพื่อผู้ใดได้ติดตาม อยากจะเห็นกิจกรรมของเพิ่นว่า แต่ละอาทิตย์นะครับ มีกิจกรรมอิหยังแหน่ เพื่อ เอ๊ะ เอาไปปรับเฮ็ดก่อนนะ เฮาคือยังมีที่มีทางอยู่ มีเล็กมีน้อยนะครับ นี่ก็บ่หลายเด้ครับ ที่ของเพิ่นก็ประมาณไร่กว่าๆ เองนะครับ นี่ประมาณไร่เคิ่งนะครับ ประมาณไร่เคิ่ง ก็แบ่งสัดส่วนเป็นสวน เป็นนานะครับ เนี่ย แล้วก็เป็นโซนบ้านพัก ทางหลังก็เป็นโซนเลี้ยงสัตว์ มีเลี้ยงไก่นะครับ ไก่ไข่ ไก่บ้าน แล้วก็มีงัวนะครับ อันนี้ก็คือโซนของเพิ่นเนาะ นี่บักม่วงเพิ่นเป็นตาออนซอนคือหยังครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจั่งนะครับ มาร่วมติดตาม มาเบิ่งนำกันเนาะว่าบ้านสวนแพะของอาจารย์อนุชิตเพิ่นมีอิหยัง มีกิจกรรมดีๆ อิหยังแหน่เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ สำบายดีสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ